สติอะสำคัญ ถ้าสติตามไม่ทัน สมาธินำมันก็คุมไม่ค่อยได้ ชอบวิ่งไปหาอดีตบ้าง ชอบวิ่งไปคว้าอนาคตบ้าง มันเลยทำให้เล่นอยู่กับอดีตอนาคตจนสมาธิหมดนะ แล้วก็เริ่มนับหนึ่งใหม่อีก ตั้งไข่ล้มต้มไข่กินอยู่อย่างนี้ แต่มันต่างกับสติปัฏฐานสี่แนวเทคนิคของคุณแม่สิริกลินชัย ที่แม่ได้ไปเข้าแล้วแม่ปิ๊งตรงที่ว่า เออ ง่ายดี เข้าใจง่าย แล้วก็ไม่ลำบากมากเกินไป คือไม่ต้องไปเดินธุดงค์ให้ได้เห็นทุกขสังขาร ก็เดินนั่งในห้องแอร์นี่ก็เห็นทุกขสังขารได้ เพราะว่าสมาธิไม่สูงไง ถ้าสมาธิสูงมันก็เลยเวทนาไปเลย พอเลยเวทนาไปมันก็ทำให้เพลิน แล้วมันก็ปรุงแต่งไปเรื่อย แต่อย่างเนี้ยเดินพอสมาธิกำลังเข้า อ้าว ให้นั่งแล้ว ไม่อยากนั่งเลย พอนั่ง ฝืนนั่งไปสักพัก จิตกำลังเข้าภวังค์อีก เออ เริ่มเคลิ้ม อ้าว คายออกมาอีกแล้ว ทำไมถึงได้นั่งเดิน ไม่ให้เราเข้าไปเสพความสงบนานๆ แต่เมื่อแม่จบหลักสูตรแล้วแม่ก็ถึงบางอ้อ พอหลังจากที่ได้เข้า 7 วัน 3 วันแรกก็ต้องบอกว่าอธิษฐานทุกวันเลย ขอให้รอด รอดวันต่อวันเลยนะ 3 วันแรกอะ เพราะมันสู้กับนิวรณ์นะ แม่ถึงบอกว่าพวกลูกใครที่ 7 วันแล้วมาถึงวันนี้ได้อะ ถือว่าไม่ธรรมดา ชีวิตทางโลกมักจะประสบความสำเร็จ เพราะอะไร ก็มันสู้กับนิวรณ์ สำหรับคนที่ไม่เคยผ่านนะลูก แต่คนที่เคยผ่านแล้วครั้งหนึ่ง พอมาเข้าใหม่เนี่ย เขาก็จะไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่แล้ว ถึงมันมาก็จริงอะ แต่เขาก็จะไม่ค่อยอ่อนไหวไปกับมันเท่าไหร่ เพราะก็รู้ว่ามันก็ผ่านมา เดี๋ยวมันก็ผ่านไป